ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองปือตั้งอยู่เลขที่ 188/3 หมู่ 3 ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 บริหารงานโดย นางสาวสุนิสาสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปรือ โรงเรียนบ้านหนองปือมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,109 คน และมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 42 คน โรงเรียนบ้านหนองปือได้เข้าดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนบ้านหนองปือได้ดำเนินการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง 4 ด้านของห้องเรียนสีขาว มีกลไกการขับเคลื่อนในรูปแบบของการจัดการองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วย โครงสร้างของนักเรียนแกนนำแบ่งเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านหนองปือมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 33 ห้องเรียน และได้ดำเนินงานตามหลักเกณฑ์ของห้องเรียนสีขาว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 12 ห้อง มีผลการประเมินห้องเรียนสีขาวระดับดีมากทั้ง 12 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 ได้ดำเนินการประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธงทุกเดือน ตลอดปีการศึกษา 2566 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านหนองปือได้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ดังนี้ 1. กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด 2. กิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด 3. กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม 4. กิจกรรมวันเข้าพรรษา 5. กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด 6. กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด หรือการป้องกันยาเสพติดเป็นต้น 2. มาตรการด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนบ้านหนองปรือได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน และมีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลทั้งในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนบ้านหนองปรือได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลด้านยาเสพติดและอบายมุข และมีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนภาคเรียนละ1ครั้ง โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 27 คน เป็นนักเรียนกลุ่มปลอด จำนวน 27 คน ไม่พบนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาทัส 3. มาตรการด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนบ้านหนองปรือได้ประกาศนโยบายการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อโดยประสานขอความช่วยเหลือ ไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบึง เพื่อทำการให้คำปรึกษาในการบำบัดรักษา 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองปรือได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นห้องให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมด้านต่างๆของนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียน
4. มาตรการการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หรือการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านหนองปรือได้ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยมีการรับสมัครนักเรียน ดำเนินกิจกรรม บันทึกการจัดกิจกรรม และสรุปผลการจัดกิจกรรม 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษา มีนโยบาย มียุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านหนองปรือ ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน 3 ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทีมทำงานห้องเรียนสีขาว 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านหนองปรือ มีห้องปฏิบัติงาน แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีขั้นตอนการดำเนินงาน และมีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม 5.3 สถานศึกษา มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้านหนองปรือ จัดทำข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครอง สถานีตำรวจภูธรหนองขาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบึง ร้านค้าและชุมชน 5.4 สถานศึกษา มีการดำเนินกิจกรรม ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองปรือ ได้ทำโครงการป้องกันการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เพื่อเด็กและเยาวชนคนตำบลบึง เพื่อให้ความรู้ แก้ไขปัญหา และป้องกันนักสูบหน้าใหม่ โดยได้จัดตั้งคณะดำเนินงาน อาทิ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองปรือ ได้ร่วมลงนามในประกาศ ถึงวิธีการแก้ไข และป้องกันการใช้สารเสพติด และอบายมุขในโรงเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง ร่วมหาแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียน สถานีตำรวจภูธรหนองขาม ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบึง ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พระสงฆ์ได้จัดกิจกรรม ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยนำหลักธรรมเข้ามาปรับใช้ในกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ให้ลด ละ เลิก ยาเสพติดได้ ซึ่งได้มีการดำเนินกิจกรรม ร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง 5.5 สถานศึกษา มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองปรือ ได้แต่งตั้งคณะกรรมการ กำกับติดตาม กำหนดปฏิทิน การกำกับติดตาม ประเมินผล บันทึกการกำกับติดตาม และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองปรือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ได้นำนวัตกรรม Vaccine Model มาปรับใช้ในกระบวนการดำเนินงาน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขภายใต้กรอบแนวคิดแบบวงจร PDCA ดังนี้ V Virtue คุณความดี ความดีงาม หรือคุณงามความดี โดยต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน เช่น กิจกรรมค่ายพุทธบุตร กิจกรรมแกนนำยุวชนคนคุณธรรม กิจกรรมแกนนำสภานักเรียน กิจกรรมสมุดบันทึกความดี A. Achievement ภาพความสำเร็จ โดยมีการกำหนดนโยบาย มาตรการและรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ที่มุ่งปลูกฝัง คุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ที่มีการจัดเตรียมความพร้อมด้านสถานที่ งบประมาณ เช่น โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการโรงเรียนคุณธรรม โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการสถานศึกษาพอเพียง โครงการโรงเรียนสุจริต และโครงการห้องเรียนคุณภาพ C. Coordination ประสานความร่วมมือ สร้างความเข้าใจกับภาคีเครือข่าย โดยคณะครูทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ๆ เช่น เทศบาล ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา พร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางไลน์ Facebook และเว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านหนองปรือ ในการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน เช่น กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา C. Curriculum หลักสูตร ดำเนินการบริหารสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง ปีพุทธศักราช 2560 หลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของคณะครูภายในโรงเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษา ที่น้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติมาบูรณาการอย่างยั่งยืน เช่น หลักสูตรหน้าที่พลเมือง ต้านทุจริต การดำเนินการโครงงานคุณธรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม I. Innovation การสร้างนวัตกรรมการเรียนการสอน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน มีการจัดทำวิดีทัศน์ในการส่งเสริมค่านิยมที่ดีงามของผู้เรียนให้เกิดขึ้น เช่น หนังสั้นต้านทุจริต N. Need ความต้องการให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนสามารถรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี การปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม การปฏิเสธสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชั่ว มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และการดำรงชีวิตที่เหมาะสมยั่งยืนของนักเรียน เช่น กิจกรรมค่ายพุทธบุตร กิจกรรมแกนนำยุวชนคนคุณธรรม กิจกรรมแกนนำสภานักเรียน กิจกรรมทำบุญวันธรรมสวนะ กิจกรรมยิ้มง่ายไหว้สวย กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา กิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม และกิจกรรมเขตพื้นที่รับผิดชอบ E.
Evaluation การประเมินความก้าวหน้าด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผ่านโครงการกิจกรรมภายในโรงเรียน มีการกำกับติดตาม รายงานการดำเนินงานรายวัน แก้ปัญหาอุปสรรคร่วมกัน เช่น โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการโรงเรียนคุณธรรม โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการโรงเรียนสุจริต และโครงการห้องเรียนคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองปรือ ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านหนองปรือ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาประเมินอย่างเป็นกัลยาณมิตร และให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไป ขอบคุณค่ะ